สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บนรถพยาบาลสายจวดครับ เมื่อนี้ สิพาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับ ตามไปดูเครื่องเสียงชุดใหม่ของหมอลำเพชรลำเพลินครับ เมื่อนี้สองเซียวสายจวด นะครับพร้อมครับ ด้านหลังครับ เห็นบ่นั่นผู้ใดผู้ใด สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> กำลังใจ มานำครับเมื่อนี้กำลังใจมานำ นะครับแม่พรพิรดีกับคุณแม่สุภาพ ลำเพลินเนี่ย มาแล้วมาแล้ว จะไปรับเครื่องเสียงครับพี่น้องเครื่องเสียงชุดใหม่ พร้อมประจำการ กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของห้อง อาเมเจอร์ซาว ชุดใหญ่ เจอกันแน่นอนครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ครับ กำลังเดินทางครับกำลังเดินทาง แฟนครับนี่ครับ หอดใส่แล้วห้องเนี่ย กำลังสิจวดครับพี่น้อง
สัตว์พันธุ์
นี่เลี้ยวซ้ายไปเส้นนี้นะ
แค่แปลกอะไรได้แล้วสิยากอย่าง
เอาขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อโอ้ยมาเป็นกำลังใจมาปฐมมาเลิกให้ลูกให้เต้าคุณแม่สุภาพมื้อนี้ มาเบิงมาแย่ง นะครับ
เคยเรียนกันเด็กนั่น
พาลูกพาเต้ามาเอาเลิกเอาใช่มื้อนี้ครับ นี่เอาก็สิไปเส้นสองห้อง นะครับ กมศูนย์ปะไทย กะฮอดนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอ้ ติดเครื่องเสียงแล้วเฮาบัดนี้ มีเวทีมีเครื่องเสียงแล้วก็ม่วนกรุ๊บตัวพี่น้อง ฝากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสุขุสุคนเด้อนะครับ ที่มองหาแนวเสียบแนวงาน ทางด้านหมอลองหมอลำ รูปแบบการโชว์การแสดงครับ พี่น้องรับประกันความคุ้มค่าแน่นอน พี่น้องเบิ่งแต่ระบบเสียงนะครับก็ถือว่า ชุดใหญ่นะครับเต็มพิกัด ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเวที นะครับนั่งลาดสิบสองห้อง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการโชว์การแสดง เรื่องร้องเรื่องล่ำและกับบุคลากรในการแสดงครับเฮา นะครับเต็มที่แน่นอน รับประกันความคุ้มค่าของราคาว่าจ้างของพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ เอฟ ซี แฟนคลับที่นะครับมาหาว่าจ้างนะครับลูกหลานเฮาไปทำการแสดง ฉะนั้นแล้วนะครับฝากสู่อ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮา พี่น้องนะครับทั่วประเทศ ที่มองหานะครับมหรสพ ไปประดับไปเป็นดอกไม้ประดับไปไปเสพไปงานในงานของท่าน นะครับฝาก อีก วงหนึ่งครับก็คือหมอลำเพลินหมอลำเลืองต่อก่อนทำนองลำเพลินหรือหมอลำมูครับนี่ สไตล์ของหมอลำเพลินก็คือหมอลำเพชรลำเพลินนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับ นะครับถ้าพี่น้องสนใจก็ฝากไปทางโทรศัพท์นะครับทักมาได้เลยนะครับทางผู้ใหญ่บ้านสายจวดโดยตรงครับศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้าครับศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้าหรืออีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สี่ เจ็ด เก้าครับทักมาได้เลยครับ คุยจากันได้ราคานะครับระยะทางวันเวลาพี่น้องนะครับ ตามขอตกลงที่เราได้ตกลงกันก่อนนะครับทำสัญญาฉะนั้นแล้วก็ฝาก พี่น้อง นะครับทุกท่านไว้เลยนะครับ เอา นี่ครับพ้นแล้วครับเมื่อนี้ เสียไล่กาจ้า สายจวดบันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ต <laughs> นี่ครับมาแล้วมาแล้ว มือเฮ้ามา สั่งจองกับเฮียทรงมือนั้นกับมาน้ำกันครับ ทีมงานมือนั้นโอ้สามคนกับลูกเบียร์เนาะ
สามคนกับลูกเบียร์
ลูกเบียร์ตอนนี้เดินทางไปแล้วกับรถบรรทุก รับตู้ลำโพงครับ
ไป
วันนี้มากับคุณแม่เบียร์ครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ เอาครับนี่
ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เบียร์หรือเบือก
โอ้แม่เบือก <laughs> มาครับมามามา บ่มาบ่ได้ เพราะว่าผู้ควบคุม <laughs> ผู้ผู้ควบคุมมันนี่
โอนโอนวันนี้
<laughs> มาแล้วครับ แล้วก็กำลังใจจากลูกจากเต้าครับมื้อนี้โอ้ยมาเบิกเลิกเบิกชัยเอาลูกเอาชัยให้ลูกให้เต้า นะครับคุณแม่สุภาพก็มาเป็นกำลังใจครับ หลังจากที่ นะครับทางสาวน้อยเพชรแพงมีการมีงานเพิ่นก็ไปหามาแวะ ยามว่างเพิ่นก็มาเล่นน้ำเพชรลำเพิ่น ไปหาลูกทั้งสองล่ะครับทั้งสองวง ก็เป็นกำลังใจให้ลูกให้เต้าสู่วง นะครับคุณแม่สุภาพ โอ้ยคันเป็นคอยคันคนเป็นแม่เนี่ยคอยดีใจเลยแล้ว <laughs> เออคอยเป็นแม่คอยดีใจเด้ คอยสิภูมิใจเลย ลูกเฮ็ดหมอลำได้สองวงนี่ คันอีกสองคนเฮ็ดได้เป็นสี่วงนี่ก็สิภูมิใจครับเก่าหมด <laughs> เฮ็ดซ้ำกันนะ พี่น้องครับเอา จังใดจังใดกับพี่น้องก็ติดตามในขั้นตอนต่อไปเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างครับ ก็เพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุขคนครับ ฝากพี่น้องไว้เดี๋ยวจัง น้อยกะนะครับในการเดินทางทีมงานหนึ่งกะรอ รถบรรทุกนะครับ ไปรับตู้ กะคงกะสิใกล้ฮอด สถานที่พุ่นละครับอำเภอปะทายโคราชพุ่นละ บ้านเฮียส่งอเมเจอร์เศร้า นะครับ โอ้ยรุ่นน้ำพี่น้องครับแต่ละวินาทีแต่ละมือ ผมนะครับบ่แม่นว่าบ่ตื่นเต้นเด้ตื่นเต้นบ่ครับ หนึ่งตื่นเต้นว่าสิได้เครื่องเสียงใหม่ สองคิดเห็นภาพว่าเครื่องเสียงใหม่สิอยู่บนเวทีของหมอลำเพชรลำเพลิน แล้วก็ศิลปินนักแสดงอาจารย์นักดนตรีได้เล่นใส่เครื่องเสียงชุดใหญ่ๆนะครับระบบแนวหน้าคือสิม่วนคักแต่ซั่นเด้เนาะ
แม่น
คือสิเป็นตาฟ้อนโยนๆใส่แต่เสี่ยว
ครับ
เจ้าว่าบ่
แม่นอยู่ครับ
แซกหวานๆดนตรีเครื่องเป่าหลายๆไล่กลองโจโจะเสด็จจังน้อยนี่แม่
สิดังออกดีเนาะ
ยังว่าพี่น้องได้ฟังคือสิ คือสิคุ้มค่าแต่ซั่นเด้ ม่วนบ่ม่วนเฮาก็เฮ็ดให้ม่วนเต็มที่แล้วครับ สไตล์ซาวของเฮานั่นล่ะเฮาก็คิดว่าบ่ม่วนก็ต้องให้พี่น้องตี ตีแล้วจนว่าเอามันอยู่พุ่นล่ะครับ ให้มันได้ดีพุ่นล่ะบ่ดีก็แก้ไขปรับปรุงนั่นล่ะ
ติเพื่อก่อ
แม่นครับ
แต่ยอเพื่อทำลาย
บ่แม่นว่า ม่วนแต่เจ้าของอยู่เทิงฮ้านมิกผู้อื่นบ่ม่วนนำนั่นตกไกลเด้ผู้ใหญ่บ้าน ใจสิขาด คันม่วนเบิดทุกคนเฮ็ดจั่งใดก็ม่วนครับ ต้นทางดีมันก็ต้องดี นะครับต้นทางมาดีปลายทางมันก็ต้องดีระบบเสียงก็คือต้นทางถ้าของดีปลายทางมันก็ต้องดีครับ คนทำเศร้า กันคนทำเศร้ากันคิดว่าเศร้ากลางๆ เศร้าเขาเรียกว่า standard เศร้าที่มาตรฐาน นะครับเฮ็ดจังไดก็ต้องถูกอกถูกใจพี่น้องแน่นอน นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้เก่งทางเครื่องสอกเครื่องเสียงหรอกครับแต่ว่าก็พอสิรู้ว่าผู้ใดเฮ็ดเก่ง ผู้ใดมันเป็นจังไดแน่เฮาก็พอมีเขาเอิ้นว่าอ่าเสียงจำ เสียงที่มันมันเป็นจริงมันต้องแม่นนะครับนี่ มันต้องใช่ มันต้องใช่ใช่ใช่ <laughs> บ่แม่นว่าจังว่ากันเด้พี่น้องเออ
เออ
นี่เป็นหยังจังเลือกใช้บริการ นะครับ ของดีมีคุณภาพ ก็ เครื่องเสียงทุกระบบก็มีคุณภาพเบิดครับก็ดีเบิดทุกหม่องบ่ได้ว่าบ่ดีเด้ครับก็ขึ้นอยู่กับมือมิกมือซาวแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับความลงโต ที่ผู้ใหญ่บ้านต้องการของอามิเจอร์ซาวงวดนี้เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างครับประกอบกัน บ่ว่าสิเป็นระบบตู้ ระบบนะครับ อุปกรณ์นะครับในคราวนี้ก็ขอบคุณ ผู้ร่วมเดินทางที่ซอยเรือกันนะครับ ก็คือพี่ไส้ทั้งพุ่นละร้อยเอ็ดละผู้ซอยเรือ คือสร้างไฟมงคลสตูดิโอ มาซอยการซอยงานครับบ่ว่ากันครับ ก็ได้ ออกบรรยายในคลิปนี้ นะครับแล้วก็ระบบเสียงที่ ยืนหยัดดีจะคู่กันครับ หมอลำเพชรลำเพลินในฤดูกาลแรก นะครับก็คือเครื่องเสียงที่พี่น้องกะหมอลำทุกวงกะใส่เกือบ หลายๆวงแล้วครับ แต่ว่าเซตนี่เขาจัดเต็มเลยครับ จัดเต็มสิบใบเลยกลางสิบใบเบสยี่สิบอ่าข้างละยี่สิบสี่ตู้นะครับ พี่น้องจังมาติดตามว่าคุณภาพของมันสิได้ส่ำใดแล้วก็เวลาทำการแสดงออกมาแล้วผลงานมันสิออกมาได้ส่ำใดพี่น้องก็ค่อยตีชม ค่อยตีค่อยกอบกันไปครับค่อยลูกหลานก็สิเฮ็ดให้ดีเฮ็ดให้ เต็มที่ เพื่อมอบเป็นความสุขของพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำที่เขามาชมบ่ว่าสิเป็นทางภาพจริงบ่ว่าสิเป็นทางเสียง ในการนะครับบันทึกในการไลฟ์สดกลุ่มเปิดกลุ่มปิดแน่บ่ว่าสิเป็นทางบนเวทีที่เฮาแสดงสดพันทางนะครับช่องต่างๆนะครับฝากพี่น้องได้ติดตาม ก็จังใดก็อย่าลืมซอยเชียร์ซอยสนับสนุนลูกหลานวงหมอลำนะครับวงใหม่เด้อถือว่าใหม่ น้องใหม่เลยล่ะครับสองเดือนกว่านี่ นะครับ ก็คือหมอลำเพชรลำเพลินของเฮานะครับ ฝาก กับพี่น้องสุโขสุคนครับ เอาจังใดกะพี่น้องครับตอนนี้ก็เดินทาง มาไกลพอสมควร พากันมื้อนี้ก็ นะครับรับมอบ ชุดตู้เครื่องเสียง ประจำการ ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า อี พี เก้าครับไลฟ์สดกลุ่มปิดเจอกันแน่นอนครับกับลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องก็จะได้พบกับโชว์ใหม่ลำเลืองใหม่ครับ เพลงใหม่ครับ ตู้เครื่องเสียงชุดใหม่ครับ เวทีใหญ่ครับพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท คุ้มค่าบ่คุ้มให้พี่น้องพิสูจน์มาเบิ่งครับสนับสนุนกันเข้ามาขอบคุณทุกๆกำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้ กะคงเชียวซ้ำนี้ครับคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับจวดจวดครับพี่น้องเดินทางแล้ว